มาแล้วจ้านายจ้า มาแล้วจ้าเลวังกา ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่การติวสนุกสนุกกับห้องเรียนติวเข้มยูอีซี่แพ บางคนบอกว่าถูตะเกียงแทนที่จะได้อยากจินนี้แต่ทำไมเป็นอบังคายทัวเนาะ เด็กๆหลายคนว่าเอ๊ะตกลงว่าติววิชาชีววิทยากับครูกาแฟหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วมันก็คือวิชาชีวะครับแต่อยากให้เด็กๆนะฮะมีความสุขนะฮะได้เจอกับจินนี่นะฮะแต่นี้ก่อนจะเจอจินนี่เจอบังก่อนนะฮะเขาเรียกว่าการทำข้อสอบในครั้งนี้นะครับการตะลุยโจทย์ครั้งนี้อยากให้มันๆเหมือนขายถั่วเหมือนกินถั่วนะจะได้กินถั่วหลากหลายรูปแบบจะได้เจอข้อสอบหลากหลายจะพิสดารขนาดไหนเราจะได้บินไปกับอลาดินบินไปกับจินนี่นะครับแล้วเราก็จะได้ไปผจญภัยว่าว้าวข้อสอบที่เขาได้คะแนนเต็มเขามีวิธีการทำข้อสอบอย่างไร ปรบมือ นะครับเด็กๆครับสำหรับครั้งนี้นะครับครูกาแฟจะพาเด็กๆไปดูในข้อสอบโอ้โหเขาจะบอกเลยนะครับมีหลากหลายวาไรตี้มากมีโอเน็ตก็มาลูกว้าวนะโอเน็ตก็มามีชีวะไหมมีชีวะก็มีโดยเฉพาะชีววิทยาเนี่ยมีลายคะแนนเลยในโอเน็ตเข้าใจไหม ทำไมครูกาแฟพูดไปพูดมาไม่เหมือนกับอินเดียทำไมเหมือนมอญพระประแดงจังเลย <laughs> อันที่สองมีอะไร PAT ลูก PAT 2 PAT 2ก็มีชีววิทยานะครับแล้วก็ชีววิทยาเหมือนเดิมครับนาย เหมือนเดิมยังไงเพราะว่าชีววิทยาใน PAT 2จะออกข้อสอบมากและเป็น part แจกคะแนนในบรรดาฟิสิกส์เคมี พูดไปพูดมาเหมือนอีสานอะมีฟิสิกส์เคมี เป็นแขกแถวภาคอีสานนะคะที่รักครับสังเกตว่าโอเน็ตกับ PAT 2ชีวะจะอยู่ภายใต้ของก้อนวิชาวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็เป็น part ที่ช่วยเด็กๆดังนั้นเก็บให้ดีๆแต่สำหรับใครจะสอบหมอเภสัชทันตะข้อสอบนี้จะโผล่ขึ้นมาเจอกับเด็กๆแน่นอนครับ100คะแนนเต็มๆ 100% เต็มๆเขาเรียกว่าข้อสอบวิชาสามัญ วิชาสามัญนะฮะซึ่งวิชาสามัญเนี่ยนะฮะคิดเป็น 100% คนที่ติดมอเภสัชส่วนใหญ่แพทย์เภสัชทันตะนะฮะส่วนใหญ่จะได้ประมาณ70ลูกประมาณ70นะ ได้ประมาณ70ดังนั้นในข้อสอบชีวะนะครับนอกจากแบบฝึกหัดในห้องเรียนแล้วยังมีข้อสอบระดับนานาชาติระดับชาติเด็กๆต้องทำได้นะครับโอเคไปนะพร้อม fight นะ fight นะฮะ fight นะฮะคำว่า fight แปลว่าสู้นะครับพวกเราเป็นนักสู้กันนะครับอ่ะมาครูกาแฟจะบอกเทคนิค3ข้อ นะครับเขาเรียกว่าเทคนิคพิชิตข้อสอบ นะครับเวลาทำข้อสอบเนี่ยมันไม่ยากลูกแค่เราให้มีสตินะให้นึกแบบตอนถูๆตะเกียงปั๊บ3สิ่งที่หนูจะทำข้อสอบแล้วมีโอกาสตอบถูกอันที่1ลูก นะครับครูเรียกสิ่งนี้ว่า 3C C ที่1ให้หนูรู้จักคำว่า circle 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 ก็คือวงกลมเวลาอ่านข้อความอ่านโจทย์ ที่เขาถามให้หนูไปวงกลมครูวงกลมอะไรจะนายวงกลม keyword วงกลม keyword นะ อย่าเพิ่งใจร้อนเดี๋ยวได้ทำแน่นอนจุกจุกลูกข้อสอบหนูจะได้รู้ว่ามันถามเรื่องอะไรบ้างในส่วนของชีวะที่หนูเรียนมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกนะครับ ทำไมต้องมีตัว C ตัวที่1เขาต้องการเช็คว่าหนูอ่านโจทย์แล้วตีความได้หรือเปล่า หนูตีความได้หรือไม่บางคนอ่านโจทย์แล้วเมาแฟบบางคนมาอ่านโจทย์แล้วเมากาวไม่ได้นะลูกนะฮะอ่านแล้วต้องตีใจความให้ได้ว่าเขาต้องการอยากได้อะไรจากหนู ถ้าหนูอ่านแล้วเพี้ยนอ่านแล้วไม่รู้เรื่องอะลูกแปลว่าหนูก็จะหาคำตอบไม่ได้นอกจากฟุกนะฮะอันที่สองลูกเมื่อหนู circle keyword เสร็จปั๊บนะฮะอันที่สองให้หนูอะไรคะ connect ลูก connect ก็คือเชื่อมนะฮะหนูอาจจะใช้คำว่า link ก็ได้นะครับ connect อะไรครู connect concept concept นะครับว่าเอ๊ะเรื่องนี้เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมไหมเรื่องนี้เป็นพืชไหมเรื่องนี้เป็นสัตว์ไหมเรื่องนี้เป็นแบคทีเรียไหมเรื่องนี้เป็นกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือเปล่านะครับต้องเชื่อมโยงให้ได้นะครับหรือบางคนจำได้แม้กระทั่ง content อันนี้เก่งมากลูกโอ้โหอันนี้สะท้อนถึง knowledge หนูเลย สะท้อนถึงความรู้หนูเลยโอ้โหจำได้เยอะมากนะครับอาจจะแสดงถึงการ think นะฮะการ thinking นะครับโอเคสุดท้าย C อ่ะสุดท้ายC สุดท้ายเมื่อหนูวงกลมนะครับวงกลมเสร็จปุ๊บเชื่อมโยงเสร็จปั๊บอันสุดท้ายคือ choose C H O O S E choose นะลูก ตัว C นี่ครูใช้คำตัวข้างหน้าแล้วนะบางคนเขียนคำว่า connect ครูทำไมไม่เขียนตัว C ตัว C นี่ครูใช้ตัวอักษรตัวใหญ่เนี่ยที่เขียน C 1 C 2 C 3อ่ะ choose ให้ choose ที่ choice choice มีหลายคนลูกอ่านโจทย์แล้วไปกาข้อมูลเขา ไม่กา choice ดูดีๆนะเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ลูกอย่าง หลายข้อที่เป็นโจทย์ข้อที่1ปึ๊ดแล้วก็จะมีกอไก่ขอไข่คอควายแล้วก็ข้อ1กอไก่ขอไข่2ขอไข่คอควาย3คอควายคององูอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ไปกาข้อไหนลูก หลายคนไปกากอไก่ซึ่งสิ่งที่หนูกามันไม่ใช่ choice เข้าใจไหมลูกที่หนูกามันไม่ใช่ choice มันเป็นข้อมูลนะครับโอเคนะดังนั้นเราไปดูกันเลยสิ่งที่จะทำให้หนูมี scope ในการทำข้อสอบนะครับลองไปตามดูนะว่าส่วนกลางไม่ว่าจะเป็นสทศ สสวทเขาจะมี blueprint ลูก blueprint ภาษาชาวบ้านนะครับเขาเรียกว่าพิมพ์เขียว <laughs> แต่ทำไมใช้คำว่าบูปริน <laughs> พิมพ์เขียวก็คือดูซิว่าเนื้อหานี้สาระนี้ออกข้อสอบกี่ข้ออะไรบ้างอันนี้เด็กๆไปดาวน์โหลดได้แต่ละปีจะไม่เหมือนกันบางปีโอเน็ตออก30ข้อ40ข้อบางปีแพท2ออกเท่านี้9สามัญออกเท่านี้ดังนั้นอย่ากลัว นะครับดังนั้นอย่ากลัวแต่ตรงนี้มันจะช่วยให้เรามีกรอบมีแนวทางให้เขาเรียกว่าอะไรรู้ว่าอ๋อข้อสอบเนี่ยมันมีน้ำหนักในส่วนของพันธุศาสตร์เยอะนะ มีส่วนของเรื่องพืชรองลงมาระบบนิเวศประมาณ3ข้อ5ข้อเขาบอกไว้หมดเลยลูกเห็นไหมเนี่ยลูกเขาจะบอกไว้เลยว่าตัวมีทั้งหมดกี่ตัวเลือก เห็นไหมลูกมีจำนวนกี่ข้อและมีทั้งหมดกี่คะแนนโอเคดังนั้นอย่ากลัวนะไป ชึบมาด่านแรกของเรา stage 1พร้อมนะ พร้อมนะ พร้อมนะครับขอเสียงคนพร้อมหน่อยเฮลเฮลหน่อยเย้ มาข้อสอบล้วนๆแล้วนะไป ข้อที่1คุณข้อนี้ไหม พืช A และ B เจริญในสภาวะที่แตกต่างกัน มีทะเลทรายแล้วก็ป่าดิบชื้นโดยพืชแต่ละชนิดมีลักษณะใบต่างกันแปลว่าใบพืชหรือลักษณะของพืชสะท้อนอะไรลูกพื้นดินจำได้ไหมลูกที่ครูพูดไปเรื่องระบบนิเวศพวกพืชผักธัญญาหารสะท้อนถึงพื้นที่อากาศเป็นยังไงน้ำเป็นยังไงดินเป็นอย่างไรเขาบอกว่า A ฟังนะ A ใบมีการลดรูป A ใบมีการลดรูป แต่ว่าเป็นเข็มเล็กๆใช่ไหม ใบปกติใบเป็นอย่างนี้ใช่ไหมลูกใบเป็นอย่างนี้ใช่หรือไม่ แต่ใบมันมีการลดรูปดังนั้นใบก็ต้องเล็กลง เขาเรียกว่ามีลักษณะเป็นสปายเป็นหนามลูก แล้วเขาก็ถามว่าเอ๊ะในกราฟเนี่ยมันควรจะสอดคล้องกับอะไรดังนั้น A เธอดูนะลูก ข้างบนเนี่ยเลข1ข้างล่างเลข2กราฟนี้เป็นอัตราการคายน้ำ A มันควรจะเป็นเลข1เลข2ที่รัก A ควรจะเป็นเลข1เลข2คายน้ำมากหรือน้อย A มันมีการลดรูปจากใบกลายเป็นหนามเนี่ยนะ มันควรจะเป็นกราฟ1หรือกราฟ2กราฟที่2ควรจะคายน้ำน้อยใช่ไหมครับเพราะมันอยู่ในทะเลทรายเด็กๆครับหนูได้ข้อมูลคือ 2 A ทะเลทรายทะเลทรายภาษาอังกฤษคือ desert desert ถ้าออกเสียงว่า dessert นั้นขนมหวาน ที่รักครับ2 2 A ทะเลทรายตอบข้อไหนลูกตอบข้อที่3ได้เลย 2A ทะเลทราย โอเคนะครับดังนั้นพวกกระบองเพชรพวกพืชที่อยู่ใน ทะเลทรายมันจะมีใบขนาดเล็กเพื่อลดพื้นที่การคายน้ำ 2A ทะเลทรายตอบข้อไหนครับตอบข้อ3ทีนี้ เราจะมี วิชามารให้วิชาจินีให้เข้าใจไหมถ้าให้วิชาจินีไปเราอย่าบอกใครนะ สำหรับเด็กการติวห้องของเราเท่านั้นนะเข้าใจไหมครูกาแฟจะลบแล้วนะครูกาแฟจะลบให้นะ ครูกาแฟจะพาพวกเธอเป็นยักษ์จินี ยักษ์จินนี่จะช่วยให้เราทำข้อสอบได้เร็วขึ้น ครูทำได้เร็วแล้วมันจะถูกไหมเธอดูสิ่งนี้ ครูกาแฟขอขยายบึ้มไปนี่ลูก หนูจะสังเกตว่านี่คือคอลัมน์ A ลูก นี่คือ คอลัมน์ C นี่คือคอลัมน์ B ฉันจะมาเขียนสลับคอลัมน์ทำไมเนี่ย A B C อ่ะพร้อมนะครับ ชึบ เธอดูสิ่งนี้1 1 2 2 2ใครมีเยอะกว่าเก็บไว้ อันนี้แบบไม่ต้องอ่านโจทย์นะจ๊ะ นี่เป็นวิชามารของยักษ์จินีเลย1 1 2 2 2ตัดข้อนี้ทิ้ง ต่อไปคอลัมน์ B A B A A B ตัดข้อไหนทิ้ง ตัดข้อไหนทิ้ง ตัดข้อ5ทิ้งมันมีเยอะหรือมันมีน้อยกว่าใช่ไหมครับต่อไปซ้ายซ้ายซ้ายชื้นชื้นตัดอะไรทิ้ง ตัดข้อ4ทิ้งเพราะชื้นมีน้อยกว่าดังนั้นตอบเหมือนเดิมตอบข้ออะไรครับ ข้อ3แบบนี้ลูกเขาเรียกว่าข้อสอบคอลัมน์มันสามารถสานไปสานมาสลับไปสลับมาแล้วมันสามารถตัด choice ทิ้งได้ โอเคนะอันนี้คือวิชายักษ์จินนี่นะวิชามารนะเอาไว้ใช้ตอนที่หนูทำไม่ทันหรือว่าไปเจอข้อสอบรูปแบบนี้แล้วก็ลองเช็คดูแต่ขั้นแรกหนูต้องคิดเชิงระบบให้ได้ก่อนคิดเชิงข้อมูลที่เราเรียนมาตั้งแต่ในห้องเรียนให้ได้ก่อนนะครับคนจะทำข้อสอบแบบนี้ได้ก็ต่อเมื่อมีความชำนาญการแล้วนะลูกเนาะดังนั้นการวิธีก่อแก้ก็คือทำเวอร์ชั่นธรรมดาก่อนแล้วใช้เวอร์ชันนี้เป็นการ recheck เพื่อให้ได้คะแนน ค่อนข้างสูงรู้ไหมว่าข้อแบบนี้ได้2คะแนนได้ 2.2 คะแนนเลยโอเคนะข้อที่1ผ่านนะลูกเรียบร้อยไปข้อที่2ชึบ เรื่องเดิมอีกแต่คนละ การทดลอง หนูดูลูกเขามีการทดลองเกี่ยวกับการคายน้ำของพืช ครูถามหน่อยลูกถ้าอันนี้เป็นในหลอดนะในหลอดแล้วมีน้ำอยู่ทั้งหมด50คำถามถ้าหนูเอาพืชมาใส่แล้วพืชมันคายน้ำมาก น้ำมันจะเหลือในนี้มากหรือน้อย น้อยก็จะเหลือประมาณ15เหลือ10อย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหมลูกถ้าเหลือน้อยแปลว่าคายมากถ้าเหลือมากจะคายน้อยทีนี้เราข้อสอบข้อนี้เขาจะถามถึงปัจจัยลูก ปัจจัยหรือ factor นั่นเอง factor เกี่ยวข้องกับการคายน้ำไม่ว่าจะเป็นแสง ลมความชื้น อุณหภูมิ แสงมากคายมากลมมากคายมากชื้นมากคาย น้อยข้อนี้แหละจะกลายไปเป็นคำถามหนู ชื้นมากจะคายน้อยแปลว่าฝนตกใหม่ๆฝนตกใหม่ๆแปลว่าพืชมันจะคายน้ำออกมาได้น้อยโอเคอุณหภูมิสูง ร้อนคายน้ำ มากแปลว่าข้อมูลส่วนใหญ่มันจะแปลตรงกันใช่ไหมลูกอันหนึงมากอันหนึงก็ต้องมากแต่มันจะมีอันหนึงที่น่าสนใจคือชื้นมากมันจะคายน้อยชื้นน้อยแปลว่าแห้งใช่ไหม ชื้นน้อยแปลว่าแห้งมันจะคายมาก ข้อสอบเขาจะให้หนูเช็คตัวแปรต้น ตัวแปรตามตัวแปรควบคุมและเปรียบเทียบการทดลองไปดูข้อสอบ อ่านปุ๊บวายมีน้ำเหลือในการทดลองแบบนี้ เขาถามว่าให้ศึกษาปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการคายน้ำแล้วถามว่าอันไหนครับถูกต้อง พร้อมนะ โจทย์นี้จะตีกลับไปกลับมาเพราะมันต้องใช้ข้อมูล2หน้าประกอบกันลูกเรามาดูนะลูกเขาบอกว่าชุดที่1กับ2สิ่งที่ต้องการเปรียบเทียบคำว่าเปรียบเทียบแปลว่าต้องให้มันเหมือนกันหรือต่างกัน ต่างกันสิ่งที่ต้องการศึกษาเนี่ยต่างกันเขาเรียกว่าตัวแปรต้นเข้าใจไหมลูก อันนึงให้น้ำมากอันนึงให้น้ำน้อยอันเนี้ยแปลว่ามันกำลังศึกษาว่าอันไหนมากอันไหนน้อย มีผลต่อการคายน้ำเขาบอกว่า1กับ2ความเข้มเนี่ยเป็นตัวแปรต้น โดยที่2คายน้ำมากกว่า1ตั้งสตินะ เปรียบเทียบความเข้มแสง2ชนะ1จริงหรือเปล่าเราก็ไปดูการทดลองชุดนี้ลูก ความเข้มแสงต้องเหมือนหรือต่างกันบอกครูสิถ้าต้องการเปรียบเทียบความเข้มแสง ต้องต่างกันชุด1มากชุด2น้อยใครชนะ แสงฝั่งชุด1มากแสงชุด2น้อย แสง มีผลต่อการคายน้ำ1กับ2ใครชนะ ความเข้มแสงก็คือแดดมันจ้าแดดมันเยอะ1หรือ2เพราะว่าเขาเขียนข้างล่างว่าความชื้นมากเท่ากันแปลว่าความชื้นไม่ใช่เป็นตัวแปรแล้วล่ะลูก มันเป็นตัวแปรควบคุมเรามาดูซิอันนึงให้แดดจ้าๆกับอันที่สองคือให้แดดน้อยๆอันไหนพ่นน้ำออกมาเยอะ หนูรำเรื่องปัจจัยได้ไหมเราเคยมีข้อตกลงกันว่าข้อมูลเนี่ยลูกถ้าแสงมากคายมากลมมากคายมากชื้นมากคายน้อยกาดอกดาวไว้เพราะว่าอันนี้มันเป็นที่เด็กส่วนใหญ่เข้าใจผิดคำถามคือ2กับ1 1แสงมาก2แสงน้อยใครชนะ1ชนะ2แต่ข้อมูลมันบอกว่า2ชนะ1ดังนั้นข้อนี้ก็เลย ผิด มาดูต่อไป1 กับ 4 สิ่งที่ศึกษาคือความชื้นสัมผัส remark เลยนะคะข้อนี้อันตราย เขาบอกว่า4คายน้ำมากกว่า1 4คายน้ำมากกว่า1เราก็ไปดูชุดการทดลอง เราก็เปลี่ยนสีครับป้องกันการงงลูก1กับอะไรคะ1กับ4ใช่ไหมลูก1กับ4ครูกาแฟจะขีดไฮไลท์ ข้างล่างลูก1สัมผัสมาก4สัมผัสน้อย รู้ใช่ไหมข้อสอบเขาแกล้งเราอยู่ตอนนี้ อี1ชื้นข้างนอกเนี่ยลูกสัมผัสมาก ชุดที่4ชื้นข้างนอกสัมผัสน้อยใครชนะ4ชนะเพราะแปลเป็นภาษาชาวบ้านคือ4อยู่ในอากาศที่แห้งใช่ไหมสัมผัสน้อยๆชื้นน้อยๆแปลว่ามันแห้งดังนั้นข้อนี้บอกว่า4คายน้ำมากกว่า1เป็นคำตอบที่ถูกต้องดังนั้นกาข้อที่2ง่ายไหมลูกง่ายนะเห็นไหมลูกสังเกตว่า2ข้อนี้เป็น ข้อที่1 2A ทะเลทรายข้อที่2การคายน้ำเป็นเรื่องเดียวกันเห็นไหมลูกเป็นเรื่องเดียวกันเข้าใจไหมนะจ๊ะนายจ๊ะโอเคนะดังนั้นมันก็เรื่องเกี่ยวข้องกับการคายน้ำการคายน้ำการรักษาสมดุลของน้ำเพื่อให้พืชเป็นไงลูกอยู่รอดเห็นไหม มันเป็นเรื่องชีวิตใกล้ตัวลูกแต่ว่าทีนี้เขาต้องการเช็คคำศัพท์หนูอย่างที่ครูบอกบางคนชอบเข้าใจว่าความชื้นมากการคายน้ำก็จะมากไม่ใช่ ปัจจัยเหล่านี้มันก็จะเล่นคำให้หนูสับสนทำข้อสอบไม่ได้โอเค ต่อไปภาพที่ครูแสดงให้หนูเห็นเห็นไหมลูก เห็นไหม เห็นที่จีนีเปิดให้ดูไหมโอเคมีปากใบอยู่ทั้งหมด2เวอร์ชั่นฝั่งซ้ายเป็นปากใบเปิดแปลว่าปากใบมันกำลังเต่งแปลว่ามีน้ำมากใช่ไหมลูกคือพอน้ำมากปากใบมันก็ต้องอ้าปากเพื่อพ่นอะไรทิ้งลูกพ่นน้ำทิ้งถูกไหมเมื่อพ่นน้ำทิ้งปั๊บทำให้เกิดหนูคุ้นๆไหมเหมือนเราเคยเรียนด้วยกันเมื่อข้างบนเปิดออกข้างล่างก็จะดึงและข้างล่างสุดก็จะดันเข้าครูเคยถามอยู่แล้วว่า3 2 1คายน้ำ ไต่ระหว่างท่อกับดันเข้าอะไรเป็นปัจจัยสำคัญลูก ข้างบนโอเคเก่งมาก1 2 3นะ ทีนี้ปากใบจะปิดก็ต่อเมื่อมีเกิดการอะไรลูกขาดน้ำนั่นเอง ขาดน้ำ ขาดน้ำแปลว่าความชื้นสัมผัสตรงนั้นเป็นไงลูก ตอนมันขาดน้ำแปลว่าอากาศมันเป็นยังไง มันร้อนความชื้นก็เลย น้อยนี่เขาจะแกล้งเราถามสลับกลับไปกลับมาแปลว่าฝนตกใหม่ๆการคายน้ำจะมากหรือน้อย การคายน้ำมันจะน้อยเพราะความชื้นข้างนอกเป็นไง ความชื้นข้างนอกอ๋อครูค่ะ แขกของครูนี้หมวกเนี่ยครูขอ F หนูขอ FC CF ได้ไหมคะ นะฮะช่วงนี้ครูกาแฟก็แบบนะฮะเหลืออีกสักพักหนึ่งจะ ถักเปียเป็นลาพันเซลแล้วนะลูก ปากใบภาษาอังกฤษเรียกว่า stomata ลูก stomata นะครับ stomata หรือเขียนว่า stoma ก็ได้เอกพจน์พหูพจน์ลูกหนูจะมาเขียนว่า mouth leaf ไม่ได้นะลูกปากใบอย่างเงี้ยไม่ได้นะโอเค เรียบร้อยนะครับเกี่ยวข้องกับการแลกเปลี่ยนแก๊สได้ด้วยเกี่ยวข้องกับการคายน้ำได้ด้วยมาดูข้อต่อไปข้อที่3โรคนี้เด็กๆเลือกเลยลูกถ้าอยากเป็นก็ได้นะคะโรคอะไรคะ เบาหวาน มีเบาหวานที่เกิดขึ้นจากการผิดปกติของอะไรลูกของฮอร์โมนก็ได้หรือบางคนเป็นเบาหวานเพราะกรรมพันธุ์ก็ได้นะลูก โรคเบาหวานคำว่าเบาหวานแปลว่าอะไรลูก หวานแปลว่าหวานแน่ๆเบาแปลว่าอะไร ปัสสาวะเก่งมากลูกปัสสาวะ คำว่าเบาหวานแปลว่าปัสสาวะของหนูมีน้ำตาล แปลว่าเครื่องกรองของหนูเป็นไงลูกเครื่องกรองของหนูเป็นยังไงจ๊ะ เครื่องกรองของหนูเป็นยังไงลูกเจ๋งเครื่องกรองของหนูคืออะไร เรียนไปแล้วเมื่อเช้าเรียนไปแล้ว ไต เครื่องกรองของหนูคือไตนะครับแล้วก็ขับออกมาเป็นแอมโมเนียยูเรียยูริกจำได้ไหมลูกแอมโมเนียยูเรียยูริกนะทีนี้คำถามคือเขาก็จะมีข้อมูลมาให้แล้วเขาถามว่าข้อใดไม่ใช่ ไม่ใช่นะ ทำให้ปัสสาวะบ่อย คนที่เป็นเบาหวานจะฉี่บ่อย คนเบาหวานเนี่ยลูกจะฉี่บ่อยเพราะเขาต้องขับอะไรทิ้งลูก ขับน้ำตาลทิ้งแต่น้ำตาลมันจะออกมาเป็นเม็ดเหมือนน้ำตาลชงกาแฟไม่ได้ลูกมันต้องละลายอะไรคะ น้ำตาลที่ออกมาจากปัสสาวะมันต้องอยู่ในรูปของเหลวดังนั้นเมื่อคุณจะเอาน้ำตาลออก คุณก็ต้องออกมาอยู่ในรูปของ แปลงเป็นภาษาชาวบ้านก็คือปัสสาวะก็คือเป็นน้ำเชื่อมใช่ไหม เพราะว่าอะไรคนเป็นเบาหวานคืออีกสักพักหนึ่งน้ำตาลขึ้นน้ำตาลขึ้นน้ำตาลขึ้นเพราะฮอร์โมนเขาเจ๊ง ฮอร์โมนตัวนั้นชื่ออินซูลินดังนั้นคนเป็นน้ำเบาหวานลูกเขาต้องไปฉีดอะไรนะคะ ฉีดอินซูลินเพื่อดูดน้ำตาลเก็บไว้ในร่างกายแต่เนี้ยคนที่เป็นเบาหวานลูกมันไม่ดูดไงมันก็เดี๋ยวก็ฉี่เดี๋ยวก็ฉี่เดี๋ยวก็ฉี่ข้อสอบเขาถามว่าข้อใดไม่ใช่ แปลว่า4ข้อในนี้จะฉี่เยอะ แปลว่ามีข้อเดียวที่อะไรลูกฉี่น้อยอ่ะครูให้หนูคิดอันไหนฉี่น้อย ข้อที่1น้ำออสโมซิส จากเซลล์มาสู่เลือด ข้อที่2กำจัดน้ำตาลมากเกินไปอันที่3กำจัดของเสียที่อันตรายในเลือดอันที่4ต่อมใต้สมองเป็นไงลูกหลั่งฮอร์โมนกระตุ้นท่อไต ข้อที่5ของเหลวที่ผ่าน มีปริมาณน้ำตาลมากจึงดูดกลับได้น้อย ข้อนี้คือหาฉี่มากหรือฉี่น้อย ข้อนี้หาฉี่น้อยเพราะมันใช้คำว่าไม่ใช่ฉี่บ่อยใช่ไหม ไม่ใช่ฉี่บ่อยแปลว่าข้อนี้ถามหาฉี่น้อยอ่ะข้อไหนฉี่น้อย อ่ะตอบครูใครจะเอาข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อไหน หาซิข้อไหนฉี่น้อย ข้อไหนฉี่น้อย เวลาน้ำออสโมซิสจากเซลล์สู่เลือดเลือดไหลตามร่างกายออกมามีการกรองออกมาแปลว่ามันจะทำให้ฉี่มากหรือน้อย ถ้าน้ำมันออกมาถูกไหมน้ำมันออกมาก็ต้องฉี่มากข้อนี้เอาไม่เอา ไม่เอาเพราะเราต้องการข้อฉี่ น้อยดังนั้นข้อ1ผิด เธอข้อ1มันถูกแต่มันผิด ข้อที่2ร่างกายกำจัดน้ำตาลที่มากเกินไป ถูกหรือผิด น้ำตาลมาก ก็ฉี่อีกพอมันขึ้นอีกก็ฉี่อีก ขึ้นอีกก็ฉี่อีกดังนั้นข้อนี้มันก็ถูกอีกมันก็เลยผิด ข้อที่3กำจัดของเสียที่เป็นอันตรายถูกหรือผิด ถูก มันก็เลยผิดเธอเข้าใจใช่ไหมเพราะอะไรลูกของเสียเราก็ต้องพ่นออกมาเป็นอะไรลูกปัสสาวะของเสียอีกก็พ่นอีก ของเสียอีกก็ต้องพ่นอีก ไปกันละ3ข้อเหลือ2ข้อ อันไหนนะ อันไหนที่ฉี่น้อย ข้อที่4ไปกระตุ้น ข้อที่5ดูดน้ำกลับ มีบางคนตอบข้อ4บางคนตอบข้อ5ปรบมือให้สำหรับคนตอบข้อ5ลูกนะครับปรบมือลูกปรบมือเก่งมากลูกหนูตกภาษาไทยนะคะลูกคะ ดูดกลับน้อยดูดกลับเข้าไปในร่างกายน้อยสมมติมี100ดูดกลับ2แปลว่าพ่นออกมาเท่าไหร่ลูก98คำว่าดูดกลับน้อยแปลว่า ปล่อยออกมามากครับดังนั้นตอบข้อ4 เห็นไหมลูกครูบอกแล้วไงนะครับครูจะพูดอีกทีหนึ่งนะครูเตือนสติหนูนะลูกนะ หนูไม่ใช่ว่าหนูไม่เก่งวิทยาศาสตร์ลูก หนูต้องไปเรียนภาษาไทยเพิ่มแล้วล่ะลูกนะคะ <laughs> คือหนูความชื้นสัมผัสต่ำกับสูงอากาศแห้งอากาศเปียกเห็นไหมเธอว่าข้อสอบเขาเช็คภาษาหนูด้วย ดังนั้นดูดกลับน้อยก็แปลว่าเป็นไงลูก ขับออกมา มาก ข้อใดไม่ใช่ ปัสสาวะบ่อยก็แปลว่าข้อนั้นก็ต้องปัสสาวะ น้อยอย่างเงี้ยลูกเขาจะเล่นคำศัพท์ที่รักครับต่อมใต้สมองนะครับมันก็จะไปกระตุ้นนะลูกเกี่ยวกับการสร้างฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อ antidiuretic hormone นะฮะแล้วหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือวาโซเปรสซินนั่นเอง นะครับซึ่งมันจะสลับกันนะลูก ADH สูงฉี่จะน้อย ADH ต่ำฉี่จะมากจะสลับกันเพราะมันเกี่ยวข้องกับการดูดน้ำเธอต้องเข้าใจประโยคนี้คือดูดมากขับ ดูดเก็บไว้เยอะๆตอนเราเรียนรอดอลูกเราไปเดินทางไกลร่างกายต้องดูดไว้มากหรือน้อย ต้องดูดไว้มากแปลว่าหนูจะฉี่ออกมา น้อยในทางกลับกันถ้าหนูดูดน้อยแปลว่าหนูจะฉี่ออกมา มากโอเค มานี่คือกลไกของเขานะครับเด็กๆไป search ดูได้นะครับต่อไปข้อที่4โรคลมแดดลูกโอ้ยจะเป็นลมค่ะ ต้องทำอย่างไรคะถ้าข้อนี้ตอบไม่ได้ครูไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว เห็นเพื่อนจะเป็นลมหนูจะทำยังไงดีคะข้อที่1กินยากระตุ้นค่ะข้อที่2ดื่มน้ำปริมาณมากค่ะให้ความเข้มข้นมากค่ะข้อที่3รับประทานอาหารมากค่ะข้อที่4สวมใส่เสื้อผ้าบางๆค่ะแล้วก็ข้อที่5ใช้ผ้าเย็นประคบส่วนต่างๆเพื่อกระตุ้นเมตาบอลิซึมข้อนี้คิดดีๆ ข้อไหน ข้อ5เก่งมากลูกนะคะข้อนี้ผิดนะคะ ข้างหน้ามันถูกลูกใช่ไหมตอนเราจะเป็นลมเนี่ยเราเอาผ้าเย็นประคบแต่ไม่ได้กระตุ้นการเผาผลาญมันต้องเป็นอะไรลูก ตรงข้ามกับคำว่ากระตุ้น หยุด ยับยั้งลูก หนูไปลงวิชาภาษาไทยไปลูกไป ยับยั้งดังนั้นข้อนี้ผิดข้อที่1กินยากระตุ้นจะบ้าเหรอข้อที่2ดื่มน้ำปริมาณมากถูกไหม เวลาเพื่อนไม่สบายเวลาเพื่อนจะเป็นลมดื่มน้ำใช่แต่ความเข้มข้นของเลือดต้องเป็นยังไงเอาน้ำเติมใส่มันต้องใช้คำว่า ตรงข้ามคำว่าเข้มข้น เจือจาง โอเคดังนั้นผิดรับประทานอาหาร มากคำถามคือฉันจะเป็นลมจะไปกินอาหารทำไมดังนั้นตอบข้อไหนลูก ข้อนี้ข้อสอบสุขะ คืออะไรคะใส่เสื้อผ้าบางเบาใช่ไหมลูกเวลาเพื่อน ตอนเช้าผอ.พูดนานๆลูกแล้วแดดบ้านเราโอ้โหใครย้ายดวงอาทิตย์มาใกล้คะถ้าหนูหายใจไม่นานแล้วเริ่มแบบนี้แล้ว พอเพื่อนเป็นไงลูก ล้มฟุบลงไปปั๊บเราต้องช่วยปลดนะลูกนาฬิกา สร้อยนะลูกแหวนแล้ววิ่งเลยนะ ออกแนวมิจฉาชีพนะมาข้อท้ายสุดของเกมนี้ stage 1ถามว่ากลไกเอ๊ะคุ้นๆไหมโรคภูมิแพ้ตอบครู เอาข้อไหน เอาข้อไหน ดูดีๆนะคะคำใกล้กันมาก ข้อไหน ที่หนูคัน ที่คันเป็นผื่นแดงอ่ะเอาข้อไหน ดูดีๆนะ เป็นผื่นแดงคันอ้อยบวมข้อไหนมันสร้างสารตัวหนึ่งออกมาคือ เก่งมากลูกฮิสตามีน ถูกไหม ฮิสตามีนนะหนูจะไปตอบข้อ 4 ไม่ได้นะข้อ 4 ชื่อแอนตี้ฮิสตามีนนะระวังดีๆ เห็นไหมลูก แปลว่าเขาก็เช็คคำศัพท์ว่าเธอรู้ไหมว่าคำว่าฮิสตามีนแอนตี้ฮิสตามีนแอนติเจนแอนติบอดีนะครับนี่แค่ stage แรก นี่แค่เบาๆ นี่แค่แบบลองหมัดลองไม้ stage ต่อไปจะรุนแรงขนาดไหน อย่าลืมติดตามห้องเรียนติวเข้ม U Easy Pass ชีววิทยากับครูกาแฟ